안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการจัดอันดับนะครับสำหรับ ร้อย อันดับจากชาวเอเชียที่ถูกค้นหาใน Google เนี่ยมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับหรือว่า Top ร้อย Most Serached Asians สองพันยี่สิบสอง on Google Worldwide นั่นเอง แต่ว่าเราเนี่ยจะมาพูดถึงเฉพาะแค่ idol K-pop นะครับที่ติดอยู่ใน สิบ อันดับแรกเท่านั้นนะครับทุกคนบอกเลยว่าจะต้องเป็นคนที่ฮอตแล้วก็เป็นคนที่ปังมากๆถึงจะถูกจัดอันดับแล้วก็มีคนค้นหามากขนาดนี้ และเราเองก็เชื่อว่าจะต้องมีทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยเคย search หาชื่อของ idol K-pop เหล่านี้นะครับใน Google อย่างแน่นอนเลย และทุกคนก็จะถูกเก็บเข้าไปรวบรวมในสถิติของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมี idol K-pop คนไหนเนี่ยติดอยู่ใน สิบ อันดับแรกของทั้งหมดจาก ร้อย อันดับ ชาวเอเชียที่ถูกค้นหามากที่สุดบน Google ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับที่คนแรกอยู่ในอันดับที่ แปด นะครับทุกคนจาก สิบ อันดับทั้งหมดนะครับตั้งแต่อันดับ หนึ่งถึงสิบ ติดอยู่ใน top สิบ เลยมาอยู่ในอันดับที่ แปด นะครับนั่นก็คือ lisa ลาลิสานั่นเองนะครับ lisa blackpink หรือว่า lisa ลาลิสามโนบาลติดอันดับที่ แปด จากทั้งหมด ร้อย อันดับนะครับติด top สิบ ขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับ lisa blackpink ศิลปินไอดอลหญิงคนแรกนะครับและดูเหมือนว่าจะเป็นศิลปินไอดอลหญิงเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นจากวงการ k-pop ที่ติดอยู่ในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับไม่ได้เฉพาะติดอยู่ใน top ร้อยธรรมดาแต่ว่า lisa นั้นติด top สิบ เลยทีเดียวนะครับสูงสุดอยู่ในอันดับที่ แปด ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ใครที่เคย search หาชื่อ lisa นะครับบน Google เนี่ยในปีนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าหาชื่อ lisa กันบ่อยมากแค่ไหนนะครับจน lisa เนี่ยติดอันดับที่ แปด กันเลยนะครับทุกคนเป็นอะไรที่ปังมากๆสำหรับ member จากวง blackpink อย่าง lisa ลาลิสามโนบาลนะครับมากันต่อเลยนะครับที่ศิลปินไอดอล k-pop คนต่อไปอยู่ในอันดับที่ หก นะครับจากทั้งหมด ร้อย อันดับเป็นอันดับที่สูงมากๆเลย และศิลปินไอดอล k-pop คนนี้นั่นก็คือพัก jimin นั่นเองนะครับหรือว่า jimin จาก bts อยู่ในอันดับที่ หก นะครับจากทั้งหมด ร้อย อันดับและก็ติด top สิบ มาด้วยปังมากๆเลยสำหรับ jimin member จาก bts นะครับและแน่นอนนะครับว่ามี member คนแรกจาก bts นั่นก็คือ jimin และเนี่ยจะต้องมีคนต่อไปนะครับ bts เนี่ยติดอันดับนี้ถึง สาม คนกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนในอันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ สิบ มี jimin อยู่ในอันดับที่ หก แล้วครับแล้วก็ member คนต่อไปของ bts นั้นก็คือ jungkook นั่นเองนะครับอยู่ในอันดับที่ สอง เลยนะครับทุกคนกระโดดขึ้นไปสูงมากๆเลยถูก search หาถูกค้นหากันเยอะมากๆสำหรับ jungkook จาก bts นะครับคว้าอันดับที่ สอง ไปจากทั้งหมด ร้อย อันดับ สุดยอดสุดปังมากๆเลยนะครับสำหรับ bts jungkook แต่ว่ายังมีอีกหนึ่ง member นะครับที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง นั่นก็คือ V หรือว่า taehyung นั่นเองนะครับ taehyung จาก bts V จาก bts คว้าอันดับที่ หนึ่ง ไปจากทั้งหมด ร้อย อันดับ Most Search Asian ส สองพันยี่สิบสอง on Google Worldwide เป็นชาวเอเชียที่ถูกค้นหาถูก search หามากที่สุดบน Google ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ นั่นก็คือ taehyung จาก bts นั่นเอง เป็นเรื่องราวที่ดีเวอร์ เป็นเรื่องราวที่ปังมากๆเลยนะครับ กับการถูกค้นหามากมายขนาดนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง จากทั้งหมด หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย รายชื่อ taehyung จาก bts นั้นเนี่ยคว้าอันดับที่ หนึ่ง ไปนะครับ มีคนค้นหาชื่อมากมายเลยในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายชื่อของศิลปิน K-pop ที่ติดอันดับนะครับจากทั้งหมด หนึ่งร้อย อันดับ Top ร้อย Most Searched Asian สองพันยี่สิบสอง บน Google ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ คนแรกอันดับที่ หนึ่ง taehyung bts อันดับที่ สอง jungkook จาก bts และก็ตามมาด้วย jimin อยู่ในอันดับที่ หก นะครับ และก็มี lisa ลาลิสาอยู่ในอันดับที่ แปด นะครับ สี่ คนตัวแทนจาก idol K-pop นะครับ ทั้งมาจาก King of K-pop แล้วก็ Queen of K-pop เลย เป็น member จากวงที่ดังระดับโลกนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลย สุดยอดสุดปังนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง สี่ ท่านนี้ มาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาบอกกันได้เลยว่าใครเคย search หาชื่อของศิลปินไอดอลคนไหนใน Google ของปีนี้กันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง